skill ระเบิดก็ได้แล้วปะ เคาน์เตอร์โอเคเราเวอร์ ก็เลยครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปลองดูชาวบ้านนะ คือ เพื่อนผมมันติ้งไอเดียเข้ามาได้ว่าอยากให้ผมทำตัวละครตัวฟรี มันจะได้แบบใครๆก็มีอ่ะ คือถ้าใครไม่มีตัวฟรีเกมนี้ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ เพราะวันนี้จะมาสอนเล่นลูฟี่นะฮะ ลูฟี่ร่างแรกที่ผมเคยบอกว่ามันอ่อนที่สุดในเกมนะ แล้วเล่นให้ดูว่าถ้ามันเล่นอ่ะ มันจะเล่นยังไง ก็เดี๋ยวไปเจอใน training นะครับ ก็ตอนนี้มาที่ test นะครับอยู่กับ พวกเขาคนเดิมนะพี่คิวกับนิวบี้ ก็เดี๋ยวเรารีวิว skill ก่อนนะแล้วค่อยบอก combo แล้วบอกเทคนิคใช้นะ skill หนึ่ง Gatling นะนี้เข้าใจง่ายนะครับ ก็ต่อยรัวๆนะ damage นี่ น่าจะประมาณ 50% ไหม น่าจะ50ไม่ก็45นะประมาณนี้นะ ของลูฟี่โอ้ลูฟี่ตรงนี้เหมือนกันคือ skill barrier เนี่ยผมบอกกันนะครับ skill ต่อยรัวเงี้ยสมัยก่อนอ่ะพวกตัวลูฟี่อ่ะมันแรงแบบเหลือเลือดมันประมาณ damage 60นะแต่เหมือนมันจะโดน nerf เมื่อสมัยนานมาแล้วนะครับ เลยเบาลงนะ ก็ skill 2บาซูก้าครับนี้ คือแอนิเมชันมันชอบ bug นะ damage 30เจาะโลเลยครับ skill นี้แล้วผมบอกว่า skill เนี้ยใช้บางผลมากไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณจะแบบใช้ combo มันจะบางผลได้มากกว่า โอเค skill 3ครับ rocket นะ ชื่ออะไรนะในมิมันจรวดยางยืดไง ดึงตัวใส่นะ damage โคตรอันนี้ skill นี้ใช้ยากนะวางผลไม่ได้เลยด้วยซ้ำก็ pistol นะครับนี่ง่าย นั้น skill นี้ง่ายนะ เข้าใจง่ายมาก ต่อยเล็งล็อกเป้านะครับ จะเป็น damage ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะ skill แบบ เยอะแค่1กับ2ตีกันทำไม ก็เดี๋ยวผมบอกเทคนิคใช้เลยนะ <coughs> จริงๆเทคนิคใช้ skill ลูฟี่นี่ผมไม่มีเลย มันพูดยากอะ เทคนิค skill ใช้มันต้อง combo เอานะถ้าคุณเล่นให้ดีแล้วเทคนิคใช้ผมก็บอกแค่นี้ผมให้บอกไหนบอกนะผมบอกให้ได้อย่างเดียวคือ skill 3อะ ระยะประชิดมันจะโดนง่ายนะมันบล็อกทันอยู่แล้วนะ สำหรับผมบอกอย่างเงี้ยมันวางผลไม่ได้นะ skill มัน แต่ถ้าจะ combo ก็ว่าไม่ยากนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำ combo ให้ดูเลยนะ combo ตัวนี้ง่ายนะครับถ้าเราต่อยลงแต่มันก็จะภาพอย่างนี้นะ อัดรัวนะ2 3ปึ๊บ เราต้องงัดลงนะครับผมผิดแต่ไม่เป็นไรตายเหมือนกัน ก็อย่างเมื่อกี้นะผมว่า combo มันค่อนข้างแบบน่าตายอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมทำ combo ให้ดูเลยนะอีกรอบนึง จะได้เห็นชัด2 3นี่นะแล้วก็ต่อยรัว1 2 3งัดขึ้น ทุบลง ผมก็ช้าไปนะ ปกติมันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม คุณอะ
ครับ
โอเคก็เอาเป็นว่า โอเค เป็นว่านะ 1 2 3 4มันรั่ว 1 2 3งัดขึ้นทุบลง มันจะโดนนะ แต่คือมันมีเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ก็ที่ผมจะบอกนะคือวิธีการ skill บาซูก้าให้มันเร็วเมื่อกี้คุณเห็นว่าถ้าเป็น bot จะบล็อกทันใช่ไหมครับ มันวิธีทำให้บล็อกทันอยู่นะผมจะทำให้ดูนะ1 2 3ขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะแล้วกดต่อย สังเกตไหมครับว่าบาซูก้ากับหมัดผมเนี่ยไม่ออกพร้อมกันนะ คือเทคนิคเนี้ยทำได้กับทุกตัวละครเลยนะ เรางัดขึ้นอ่ะเรารอแป๊บหนึ่งนะครับเราค่อยกดใช้ skill อีกรอบนะครับ1 2 3งัดขึ้นรอแป๊บหนึ่งแล้วกด skill พร้อมกัน ก็จะออกเป็นอย่างนี้นะ ใช้ได้กับทุกตัวนะครับ Luffy ทำ skill ก็เป็น combo อย่างนี้นะ ก็ไปที่ Awakening นะ โอเคนี่คือเกียร์2ครับก็เข้าใจง่าย เกียร์2เกียร์2นี้ก็ใช้การไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ก็ ถ้าคุณทำ combo ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่บอกเลยมันแรงกว่าเยอะ รอแป๊บนึงต่อย ตาย โอเคแค่นี้แหละอันนี้เจ็ดพิษโซนนะครับ damage นิดเดียว มองผลไม่ได้เหมือนเดิมนะ โอ้ เนี่ยคือสังเกตว่าลูฟี่ร่าง time skip มันหวังผลได้มากกว่า แล้วก็เกียร์3 skill นี้ถือว่า มันเล็งเองนะแต่ว่าบล็อกได้ damage ไม่ได้ว้าวนะครับ
แต่ถ้าไม่ได้บล็อกก็จะตายใช่ไหมครับ
ถ้าบล็อกก็รอดนะ ลอง combo ดูอีกรอบ1 2 3 มันขึ้น
ทำสกิปมี
รอแป๊บนึงแล้วก็
ดัก
ต่อยบาซูก้า
ทำสกิปมีทำสกิปมาล็อกเป้าครับ
นั่นแหละความดีนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใน rank เกมนะครับ โอเคกลับที่ rank เกมครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกเราแพ้ไปนะแพ้แบบราบคาบดิ <laughs> นี่ใครอยู่ที่ผมเนี่ย โอเค เจอคนเดิมด้วยนะ เขาเหลือนะสองแล้วตัวเราก็แพ้ด้วยนะ ผมบอกแล้วตัวมันแบบสู้ไม่ได้อ่ะ เจอใครเนี่ยเขาเล่นชินจิหรืออะไรอ่ะอ๋อกิลกาเมตกิลกาเมต อ่ะผมถูกไปบล็อกนะอุ้ย อะไรอะอะไรกันน่ะเขาอะไรกันน่ะผมรู้เรื่องตอนเนี้ย โอเคกิลที่หวังผลไม่ได้1 2 3งัดขึ้นต่อไปหนึ่งตีลงบอกเราได้ combo แล้วนะแต่เมื่อกี้ไม่โดนปะ บอกไปก่อนนะเจอกิลกาเมตบล็อกบ่อยๆแต่ไม่รู้ยาบล็อกไม่ได้ ขอโทษนะ อุ้ย ไม่รู้ยาเขาเมื่อกี้เขาไม่ได้ชาร์จหมัดนะมันเลยแบบโดนทุบเดียวแต่แบบไม่แรงโอเคจะตาย เหมือนเราสู้ได้อยู่นะตอนนี้ ออกทัน ไม่โดนหรอกนะอย่างงี้ คือถ้าเราหมัดบนกลไม่โดนเนี่ยเราโดนตีฟรีเลยนะ อุ้ยไม่รู้ยามาโอ้โหผมโลแตกผมโลแตกโคเตะ โชคดีแค่ไหนนะที่เราไม่ปิงแต่เรายังสู้เขาไม่ได้อยู่ดี มันตัดความห่างชั้นของความสามารถตัวละครนะ เขาเล็งผมนะเนี่ยไม่รู้ยาตัวเนี้ย ต้องหลบเร็วแรงให้ได้นะ ยิงมาสิยิงมาสิยิงมาสิยิงแล้วโอเคเราหลบได้ เขาจะเตะ เตะเลย รอเตะอยู่นะ
ตอบมาพูดนะเว้ยตอม
รอเขาเตะโอเคอุ้ย เมื่อกี้เขาเตะพลาดแต่ว่า
ตอมก็ไอเตอร์มัน ไอเตอร์มาเขาไป
โอเคเราได้นะอย่างนี้เราเข้าใจ
ตอม
ฮึบตีลงเอ้ากิวกาเมสยิงผมนี่ไงนี่คือข้อเสียครับ2-2ถ้าเพื่อนอีกคนหนึ่งเรายื้อไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนอีกคนหนึ่งเรามันขยะนะ
ครับ
เขาวืดเขาวืดเขาเติมแล้วนะเนี่ยดูพี่ ผมโดนเลยเนี่ยสวย เอากระเด็นดิอย่างงี้ทำอะไร เอ้า โดน damage เยอะมาก ผมเราแตกนะ นิวบี้คุณหนีไปไหน คุณจะหนีอย่างเดียวเลยอะ
นิวบี้ป๊อต
นิวบี้เขาป๊อต บอกไม่ได้อีก วืดอ่ะอย่างงี้ไม่ดีนะ โหโดนหนักจัด นี่เผื่อไม่เรายาเขามีอันติแล้วเนี่ย ให้ได้เก็บเปลือกนะอุ้ยสวยนิวบี้ เขายังไม่มีอันติสักคนเลยวะอันนี้โชคดีนะ ผมเอากิวไม่ได้คุณเล่นกับมิโนยะได้ไหม ยูบี้โอ้ยยะอือแตกไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้ครับ
เขาตายเท่าเราแหละ ผมมาแล้วเอา
ตบมือครับ
โดนสวนโดนสวน โอเค เขาคิดเขาแผนเขาคงจะลุมผมก่อนแล้วเนี่ยโอเคเอานู่นเลยเอานู่นเลย อุ้ยเขาเอาผมว่า เขาเตอร์เปล่า ผมไปได้ติดละนิดเดียวโอเคได้ติดละ ทีมเราทำอะไรได้มากขึ้นเยอะเลยนะได้ติด มันจะมีประโยชน์มาก โดนไม่โดนเฉยไม่เป็นไรเอาติดละ โทวะข้อไหนคือโทวะ นี่เหรอ จุกเมตรอ๋อสกิลขี้โกง เกือบตาย นี่ไม่ลิชหูยแย่อย่างนี้แย่แย่มาก เอเลียบมากเอเลียบมากมากมากเลย
เป็นนโมเอลิสกระจอกสไตล์
คือแบบโรโลแตกอยู่อะแล้วมันโดนอะเรียอันติ เขา
แล้วมันโดนทำไมอะ
สกิลเตะอัตโนมัติของมันบล็อกได้นะไม่รู้อะ แต่นั่นแหละไม่บล็อกไม่ได้โอเค เมื่อเขาจะพลาดแล้วนะ กลัวนะบล็อกอย่างเดียวเลย skill ที่โกง skill ไม่รู้อะ ผมลอง1 ล้านเซนนะ เขาพลาดอีกแล้ว พี่มันจะเป็น skill เตะปะ skill ที่มันลงพื้น จะรอเราพลาดนะโอเคเขาพลาดเอง อุ้ยโดนเราอีก เขาตายแล้วนะเป็นระยะ เดี๋ยวเขาเหลืออีกชีวิตหนึ่ง หมอนี่ ได้ฟรีโอ้ยคุณนิวบี้ สวยมากฮะ ระยะพลาดนะ ตีอากาศไป ไม่ต้องเอาเอาเดินไปโดนมันอีก โดนสักคนหนึ่งเอาเคาน์เตอร์อีกโอ้ตายอย่างนี้ นิวบี้ทำอะไรบางอย่างที ขอตีก่อนขอตีก่อนขอตีก่อนโอเค-2นะติ มีหวังอยู่นะอย่างนี้ โอเคล็อกเป้านะ ตายชนะนะอย่างนี้เกือบแพ้อยู่ เอาเคาน์เตอร์ต่อดีโอเคไม่เป็นไร ซาชูเราได้ เกสามนี่ต้องมั่นใจว่าใช้ได้จังหวะนี้ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ สวย ตีหลังนะ บอกว่าเดี๋ยววิ่งไม่บล็อกอะไรทั้งนั้นเลย โอ้โห1-1นะ โอเคเขาพลาด skill นี้เราต่อยฟรี จริงเราเคาน์เตอร์พลาดนะเราก็พลาด โอเค บล็อกไว้นะเดี๋ยวกิโลเมตร พลาดแล้วเนี่ย เราก็พลาดนะ skill การเบรกเขามีแค่ skill ระเบิด ต้องใช้ระยะไกลด้วย จริงผมมีเทคนิคอยู่นะคืออย่างเงี้ย เขาเคาน์เตอร์ผมน่าจะรีบต่อย ไม่โดน ไม่โดนเขาพลาดแล้วนะเนี่ยจริงๆไม่ทัน skill ระเบิดเขาได้แล้วปะ เคาน์เตอร์โอเคเราวืด โอเคเราวืด skill เหมือนคุณดาว skill เราจะไล่เรียกกันนะ ทันนะ ใครจะเย็นกว่าชนะแน่สิ่งนี้ ระเบิดโอ้ยโดน เขาพลาดเราชนะ เมื่อกี้เหมือนเขาจะใจร้อนไปนะ โอเค ตึงตึงตึงอยู่ ชนะไปนะครับโชคดี ก็วันนี้มีแค่นี้นะผมตอนแรกเราแพ้ไปนะเรลูฟี่ตัวมันสู้ยากนะครับ เราเจอยูสเกะด้วยแหละมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลย ก็วันนี้มีแค่นี้นะก็ คอมเมนต์อะไรมาผมจะทำหมดนะครับลองถูกชาวบ้าน ก็วันนี้มีแค่นี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคเจอกัน